ทุกเช้านะ เราก็ สาธยายข้อความที่เตือนใจเรา มีข้อความหนึ่งที่ ควรจะระลึกอยู่เสมอ เราทั้งหลาย เป็นผู้ที่ถูกความทุกข์อย่างเอาแล้วนะ นะมีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว ความทุกข์อย่างเอาแล้วหมายความว่าตอนนี้เนี่ยทุกข์เนี่ยมันก็อยู่กับเราแล้ว และยังมีทุกข์ที่รอเราอยู่ที่เราต้องไปเจอ ไอ้ทุกข์ที่ว่านั้นได้แก่อะไรบ้างนะ เราก็ได้สาธยายไปแล้วเช่นกันนะ ความเกิดก็เป็นทุกข์ความแก่ก็เป็นทุกข์ความตายก็เป็นทุกข์ นะ ความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจ ประสบกับสิ่งที่ไม่รักไม่พอใจพลัดพรากจากสิ่งที่รักพอใจ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนะ นี่นี่คือสิ่งที่ เราผ่านมาแล้ว นับครั้งไม่ถ้วน เราก็จะต้องเจออีก หรือว่าขณะนี้ก็ กำลังเจออยู่กำลังประสบอยู่ ชีวิตคนเรานะตั้งแต่ เรียกปฏิสนธินะจนกระทั่ง คืนสู่ดินน้ำไฟลม ก็ต้องล้วนแต่ ประสบ กับสิ่งที่พูดมาทั้งสิ้น นะตั้งแต่เกิดนะจนตาย ไม่ว่าเราจะมีความสุขมีความสำเร็จ นะ มีความ ปลาบปลื้มยินดีเพราะเหตุใดก็แล้วแต่ จะมากหรือน้อยก็ตาม แต่เราก็หนี นะสิ่งที่ได้พูดมา เหล่านี้ไม่ได้เลยแม้แต่อย่างเดียว ความทุกข์ของคนเราเนี่ยมันก็ จะว่าไปแล้วนะก็ หนีไม่พ้นความทุกข์สิบสองอาการนะที่เราได้สาธยายมา เป็นความทุกข์ที่ทำให้คนจำนวนหนึ่งก็ ไปหาหมอ นะทั้งหมอ สมัยใหม่หมอดู หมอพระก็มี อาตมารู้จักพระรูปหนึ่งนะ ท่านเป็นหมอสมุนไพร แต่ว่าก็มีคนเนี่ยมาหาท่านเยอะเพราะ เขาลือกันว่าท่านเนี่ย ดูหมอเก่งทำนายทายทักได้แม่น เคยไปถามท่านท่านก็บอกว่าไม่ได้มีอะไร พิเศษหรอกนะ ก็อาศัยลายแทงที่พระเจ้าได้ตรัสสอนนี่แหละ ก็คือนี่แหละความเกิดก็เป็นทุกข์ความแก่ก็เป็นทุกข์ความตายก็เป็นทุกข์ ไปจนถึงว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ ท่านบอกว่าเนี่ยคนที่จะมาหาท่านเนี่ยก็มาด้วยความทุกข์ และความทุกข์ของเขาเนี่ยมันก็หนีไม่พ้น ความทุกข์สิบสองอาการนี่แหละ โดยเฉพาะเนี่ย ประสบกับสิ่งที่ไม่รักไม่พอใจพลัดพรากจาก สิ่งที่รักที่พอใจปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น มันก็เลยทำให้เกิดความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจ นะ ท่านไม่ได้ดูหมอแม่นนะ แต่ท่านอาศัยคำสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละ ทำให้มองคนออกนะว่าที่เขามาหาท่านเนี่ยแน่นอนต้องมาหาด้วยความทุกข์ คุยไปสักพักก็รู้ว่าทุกข์เพราะอะไรนะ พวกเราเวลามีความทุกข์ก็เหมือนกันนะก็ มองให้ออกนะว่าเราทุกข์เพราะอะไร ที่จริงเนี่ย ถ้าเราลองพิจารณานะความทุกข์สิบสองอาการเนี่ยมันจะมีอยู่สามประเภทนะ อันแรกนี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์ เกิดแก่ตาย ป่วยก็มีนะแต่อยู่ใน ความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายเนี่ยความไม่สบายกายเนี่ยคือป่วย อันที่หนึ่งเป็นเหตุการณ์ เกิดแก่ตาย แต่ก่อนจะตายก็ต้องประสบกับสิ่งที่ไม่รักไม่พอใจพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่พอใจ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นอันนี้เรียกว่าเป็นเหตุการณ์ ซึ่ง ในทางพุทธศาสนาก็เรียกว่าอนิถารมณ์ อนิถารมณ์ก็คือเสื่อมลาภเสื่อมยศนะ สาร แล้วก็ถูกนินทาแล้วก็ทุกข์นะ อันที่สองเป็นเรื่องของความรู้สึก โดยเฉพาะเนี่ยความโศกความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจนี่เป็นเรื่องความรู้สึก นะ อีกอันหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องสภาวะ อันสุดท้ายนี่แหละนะว่าด้วยอุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ ก็ตัวทุกข์ในที่นี้เนี่ยนะ มันไม่ได้หมายถึงความรู้สึกทุกข์นะ เพราะว่า อุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์เนี่ย แม้แต่สิ่งที่ไม่มีชีวิต มันก็เป็นตัวทุกข์เหมือนกัน จริงๆรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยนะ มันไม่ใช่สัตว์ตัวตนบุคคลเราเขานะมันไม่มีชีวิตจิตใจ แต่มันก็ยังเป็นตัวทุกข์นะ อันนี้รวมไปถึงก้อนหินต้นไม้นะศาลา รถยนต์เป็นตัวทุกข์ทั้งนั้น นะทุกข์ในที่นี้จึงไม่ใช่เป็นความรู้สึก แต่เป็นสภาวะ นะความรู้สึกสุขทุกข์นี่มันเอาไว้ใช้กับคนหรือสัตว์ นะเช่นความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความแค้นใจเนี่ย ตรงนี้แหละที่มันเป็นทุกข์ในอริยสัจสี่นะทุกข์ในอริยสัจสี่เนี่ยท่านจะเล็งถึงตรงนี้แหละ ภาษาบาลีเขาเรียกทุกขะทุกขตานะคือความรู้สึกสุขทุกข์นะซึ่งมันมีเฉพาะเจาะจงกับ สิ่งมีชีวิตที่มีความรู้สึก ส่วนสิ่งที่ไม่มีชีวิตเนี่ย หรือรวมทั้งสิ่งมีชีวิตเนี่ย หนีไม่พ้นตัวนี้แหละ ตัวทุกข์ ภาษาบาลีเขาใช้คำว่าสังขารทุกขตาคือสภาวะ มันไม่ใช่ความรู้สึกสุขทุกข์มันไม่ใช่ความรู้สึกทุกข์ แต่มันเป็นความ หรือเป็นสภาพ ที่ถูกบีบคั้น ด้วยเหตุปัจจัยที่ขัดแย้งกัน นะอันนี้ว่ากันแบบคลุมๆเลย สภาวะที่ถูกบีบคั้นกดดัน เพราะปัจจัยต่างๆที่มาประกอบเป็นตัวมันนี่มันขัดแย้งกันเอาง่ายๆเนี่ย เราป่วยเนี่ยนะป่วยนี่ก็เป็นทุกข์ใช่ไหมป่วยเพราะอะไรเพราะว่า เชื้อโรคเนี่ยมัน ที่มันเข้าไปในร่างกายเนี่ยมันเกิดขัดแย้งกับร่างกายเรา เช่นมันไปปล่อยสารพิษ นะ หรือว่ามันไปทำให้เกิดเนื้อร้าย พอมันขัดแย้งกันแล้วมันขัดแย้งกันหนักๆแล้วก็ป่วย ไม่ว่าจะเป็นเชื้ออะไรก็ตามหวัด นะ ปอดบวมนะ มันไปทำความขัดแย้งให้เกิดขึ้นนะกับอวัยวะต่างๆในร่างกายเช่นปอดบ้างหัวใจบ้าง บางทีมันเล่นงานไปถึงระดับเซลล์เลย ก็เกิดผลคือความเจ็บป่วยนะเรียกว่าทุกข์ เนื้อมะเร็งเนื้อร้ายมะเร็งก็เหมือนกันนะเนื้อร้ายมะเร็งเนี่ยมันไปก่อความขัดแย้งกับร่างกายอวัยวะ มันไปแย่งชิงสารอาหารจากอวัยวะต่างๆมันก็โตเอาโตเอาโตเอา ส่วนอวัยวะหรือว่าเนื้อเยื่อที่อยู่รอบๆมันก็แย่ลงแย่ลงตาย เพราะถูกแย่งอาหาร มะเร็งเนี่ยมันไปแย่งอาหารนะจาก เนื้อเยื่ออวัยวะที่อยู่รอบข้างมัน มันโตเอาโตเอาแต่ไม่ทำประโยชน์อะไรเลย ส่วนเนื้อเยื่อที่มันทำประโยชน์ ถูกแย่งอาหารไปก็ตาย ก็เกิดความขัดแย้ง ผลคืออะไร ร่างกายถูกกดดันกลายเป็นความเจ็บความป่วย แล้วเราก็เรียกว่าทุกข์นะ ไม่ใช่เฉพาะ ร่างกายอวัยวะสิ่งมีชีวิตนะ สิ่งที่ไม่มีชีวิตหรือวัตถุเนี่ย เช่นเสาศาลาเนี่ย มันก็เป็นตัวทุกข์นะเพราะว่า มัน ถูกกดดันบีบคั้น เพราะอะไรเพราะว่าปัจจัยที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันขัดแย้งกัน เช่นความชื้น หรืออุณหภูมิ หรือเชื้อรา มันก็เข้าไปกัดกร่อน นะกัดกร่อนตัวเนื้อไม้ นะ มันไม่ได้เสริมนะแต่มันขัดแย้ง เนื้อไม้ก็เลยเริ่มเสื่อมเสื่อมเสื่อมแล้วก็สุดท้ายก็ผุ นะแล้วก็วันดีคืนดีเสาศาลาก็ขาด บางทีมันก็มีตัวปลวกมานะปลวกหรือแมลงก็เข้าไปกัดกินเนื้อไม้อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่ขัดแย้ง ระหว่าง เนื้อไม้กับแมลงนะ มันไม่ได้เสริมกันแต่มันขัดแย้งกันก็เลยผุไป เหล็กก็เหมือนกันนะเหล็กก็เป็นตัวทุกข์นะเพราะว่ามันมีความขัดแย้งอยู่ข้างใน อากาศคือออกซิเจนเนี่ยก็ไป ทำปฏิกิริยากับเนื้อเหล็ก นะมันทำให้เกิดสนิมเนี่ย ออกซิเจนเนี่ยเป็นตัวกัดนะ ออกซิเจนที่เราหายใจนี่แหละมันเป็นตัวกัด มันไปทำให้เหล็กเนี่ยเป็นสนิมนะพอสนิม เกิดขึ้นมันก็เนื้อไม้เนื้อเหล็กมันก็ค่อย ผุไปนะสุดท้ายก็พัง ออกซิเจนที่เราหายใจนี่มันก็ไม่ใช่ว่าดีเสมอไปนะ เดี๋ยวนี้มันมียาชนิดหนึ่งเรียกว่ายาต้านอนุมูลอิสระเป็นอาหารเสริมนะ antioxidant เนี่ยเดี๋ยวนี้ขายดี oxidant เนี่ยคืออะไรออกซิเจนนั่นแหละ อนุมูลอิสระเนี่ยคือออกซิเจนนะที่มันเข้าไป เข้าไปก่อกวนรังควาน เซลล์ในร่างกายเรา ทำให้เสื่อมลงเสื่อมลง แล้วก็อาจจะทำให้เป็นมะเร็งนะ ออกซิเจนนี่ขนาดเหล็กนี่มันยังกัดจนผุพังไว้นะร่างกายเราอวัยวะเราเนื้อเยื่อเรา มันจะไหวได้ยังไงนะ ถ้ามันมีพวกออกซิเจนเยอะมันเข้าไปกัด อันนี้ก็เรียกว่าเจ็บป่วยเพราะความขัดแย้ง เพราะปัจจัยมันขัดแย้งกัน นะ ร่างกายคนเราชีวิตคนเรานะ จะว่าไปก็เหมือนกับ เครื่องบินนะที่มันทะยานขึ้นฟ้า ถามว่าเครื่องบินเนี่ยมันทะยานขึ้นไปได้เพราะอะไรนะ เพราะว่า มันมีแรงยกนะที่ดันให้มันสูงขึ้น มันมีการ ต่อสู้ขัดแย้งกันนะระหว่างแรงยกกับแรงดึงดูด ปกติคนเราเนี่ยมันไม่มีแรงยกหรอกพอเราโดดลงไปเนี่ย เดี๋ยวก็ถูกดูดลงสู่พื้น แต่เครื่องบินเนี่ยมันลอยขึ้นไปได้เพราะว่าแรงยกมันมากกว่า แรงดึงดูด มันต่อสู้กันอยู่นะแต่ว่าแรงยกมันเยอะกว่านะมันก็ลอย ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า ที่เรามีชีวิตอยู่ได้เนี่ยเพราะว่า ปัจจัยเสริมเนี่ยมันมากกว่าปัจจัย ปัจจัยบั่นทอน ในตัวเราเนี่ยนะมันมีความเกิดดับเกิดขึ้นตลอดเวลา พระเจ้าตรัสว่าความตายมีอยู่ในชีวิตเนี่ยตรัสมา สองพันหกร้อย ปีแล้วนะ มันจริงทีเดียวเลยนะ เพราะว่าทุกขณะ ในร่างกายเรามันมีเซลล์ที่เกิดแล้วก็ดับ มันมีเซลล์ที่ตายอยู่ทุกเวลาทุกเวลา เขาคำนวณประมาณ ห้าหมื่นถึงแสนและแสนล้านเซลล์ในหนึ่งวันเนี่ย มันมีเซลล์ตายในร่างกายเราประมาณ ห้าหมื่นถึงแสนล้านเซลล์ แต่ที่เราไม่เจ็บไม่ปวดเพราะว่า มันมีการสร้างเซลล์ใหม่ ทดแทนหรือเซลล์ใหม่มากกว่า นะ เนี่ยมันมีการต่อสู้กันนะระหว่างความเกิดความดับในร่างกาย ถ้าเกิดมากกว่าดับนะคือเซลล์ใหม่ถูกสร้างขึ้นมามากกว่าเซลล์ที่ตายไป เราก็ยังสุขภาพดี แต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ย ความดับมันมากความเกิดนะ ความดับมันก็จะเริ่มชนะแล้ว เกิดอะไรขึ้นก็เกิดความแก่ เซลล์มันที่ตายไปมันมากกว่าเซลล์ที่เกิดก็เกิดความแก่ นี่เรียกว่าทุกข์แล้ว แล้วถ้ามันดับมากๆไอ้เซลล์ที่เกิดเนี่ยน้อยลงน้อยลงนะ ก็ตาย มันก็เหมือนกับเครื่องบินนะเครื่องบินเนี่ยนะตอนนี้มัน ยังบินได้ลอยบนฟ้าเพราะว่าแรงยกมันมากกว่า แรงดึงดูด แต่ถ้าไม่ได้ก็ตามนะ สมมุติว่า น้ำมันหมดนะน้ำมันหมดเนี่ย มันก็บินต่อไปไม่ได้แล้ว แรงยกก็จะน้อยลง ก็จะแพ้แรงดึงดูดแรงดึงดูดก็จะดึง ก็จะดูดให้เครื่องบินตกลงมา กระแทกพื้น ตอนนี้ชีวิตของคนหลายคนเมื่อเครื่องบิน ซึ่งกำลังจะล่อนลง นะ กำลังจะล่อนลงนะเพราะว่า แรงยกเนี่ยนะมันค่อยๆน้อยลงแล้ว ขณะที่แรงดึงดูดเนี่ยมัน เริ่มจะมีชัยชนะ นะอาตมานี่ตอนนี้ก็อยู่ในภาวะที่เครื่องบินกำลังจะล่อนลงแล้ว นะเพราะว่า ปัจจัยเสริมเนี่ยมันสู้ปัจจัยบั่นทอนไม่ได้ นะ เป็นเครื่องบินก็เหมือนกับว่าแรงยกมันก็ค่อยลดลง แต่แรงดึงดูดนี่มันยังเท่าเดิมก็ดูดเครื่องบินค่อยๆลงลง นะ แล้ววันหนึ่งนะเครื่องก็จะต้อง อ่า ล่อนสู่พื้น อยู่ที่ว่าจะล่อนแบบไหนนะล่อนแบบ ลงสู่พื้นแบบนุ่มนวลหรือลงสู่พื้นแบบกระแทกนะ นะเครื่องบินเนี่ย จำนวนมากนะ เวลาลงสู่พื้นก็กระแทก กระแทกกับ พื้น คือเรา crash landing นะ ก็เรียกว่าเกิดความพิบัติ แต่มีน้อยลำนะที่ค่อยๆล่อนสู่พื้น อย่างนุ่มนวลเรียกว่า soft landing อันนี้เรียกว่าตายแบบตายแบบตายแบบสบาย นะ แต่จำนวนหนึ่งตายแบบ ไม่สบายนะ ไม่ได้หมายถึงว่าเกิดอุบัติเหตุอย่างเดียวนะแต่หมายถึงว่าจิตใจทุรนทุราย นะ นั่นคำว่า ไอ้ตัวทุกข์เนี่ยให้เราทำความเข้าใจดีๆนะว่าโดยอุปทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์เนี่ย มันไม่ใช่เป็นความรู้สึกทุกข์แต่มันหมายถึงความ หรือสภาวะที่ถูกบีบคั้นนะ เพราะปัจจัยขัดแย้งกัน ปัจจัยที่เกี่ยวข้องนั่นแหละขัดแย้งกันอย่างที่เล่ามา คราวนี้เนี่ยนะ เรารู้สิ่งนี้เพื่ออะไรนะ เพื่อรู้ว่าในเมื่อมันเป็นตัวทุกข์แล้วอย่าไปยึดมัน นะ มันเหมือนกับว่า สิ่งทั้งหลายเนี่ยนะ ไอ้ขันธ์ทั้งห้าเนี่ยคือสิ่งทั้งหลายนั่นแหละนะ มัน เปรียบดังถ่าน ก้อนแดงๆถ่านก้อนแดงๆนะที่มันกำลังลุกไหม้เนี่ย ถ้ามันอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย ไม่เป็นอะไรหรอกเราไม่เป็นอะไร แต่พอเราไปยึดมันเข้าไปเนี่ย ไปจับมัน โอ้มัน เผานะ ทำให้เราเกิดความทุกข์ขึ้นมาทันที ผู้เจ้าเนี่ยสอนให้เราตระหนักว่า สิ่งทั้งปวงเป็นตัวทุกข์ นะ ก็คือว่ามันเนี่ย มีความเสื่อม มันมีความบกพร่องไม่สมบูรณ์ เพราะอะไรก็เพราะว่ามันมีความขัดแย้งกันอยู่ข้างในหรือว่ามันปัจจัยที่เกี่ยวข้องมันขัดแย้งกัน มันก็เลย รอแต่ว่า จะเสื่อมหรือเมื่อไหร่ หรือว่าจะดับไปเมื่อไหร่เหมือนเครื่องบินเนี่ยนะที่ไม่ว่าจะบินขึ้นฟ้าอย่างไร สุดท้ายก็ต้องล่อนลง นะ เครื่องบินทุกลำเนี่ยมันต้อง มันต้องล่อนนะมันต้องลง สู่พื้นดินในที่สุด อยู่ที่ว่าจะล่อนลงแบบ นุ่มนวลหรือว่ากระแทกกับพื้น นะ ทุกอย่างเนี่ยมันล้วนแล้วแต่ต้องเสื่อมต้องดับนะ เพราะมันเป็นตัวทุกข์ เพราะมันมีความขัดแย้งกดดันบีบคั้นอยู่ข้างใน ทุกอย่างเนี่ย มันไม่มีความสมบูรณ์ในตัวมัน เพราะตัวมันเองจะเอาตัวไม่รอดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ มันจึงเกิดเหตุการณ์ที่ว่าเนี่ย ความเสื่อมความพลัดพรากความสูญเสีย ประสบกับสิ่งไม่ไม่รักไม่พอใจอันนี้ก็เป็น ความเสื่อมชนิดหนึ่งนะ เช่นเจอความป่วยเนี่ยนะเจอความป่วยความป่วยก็คือความพร่องความไม่สมบูรณ์ พลัดพรากจากสิ่งที่รักที่พอใจเพราะอะไรก็เพราะมันเสื่อมไปเพราะมันเสียไป ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมหรือนามธรรม นะ ในเมื่อเรา เห็นว่าสิ่งทั้งปวงเป็นตัวทุกข์นะไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมหรือนามธรรม ก็ต้องเกี่ยวข้องกับมันให้ถูกอย่าไปยึดมันนะ ยึดเมื่อไหร่เนี่ยนะมันเตรียมใจทุกข์ได้เลยนะ ผู้เจ้าสอนเรื่อง ทุกข์เพื่อให้เราเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เป็นทุกข์อย่างถูกต้อง ซึ่งจะทำให้เกิดผลตามมาคือไม่ทุกข์ นะ คือไม่เกิดความรู้สึกสุขไม่เกิดความรู้สึกทุกข์ขึ้นมา ถ้าเราเกี่ยวข้องไม่ถูกนะ ความทุกข์ก็จะเกิดกับเราเกี่ยวข้องไม่ถูกคืออะไรก็ไปยึด หรือไปอยากนะ อยากให้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ นะ หรือว่ายึดให้มันคงที่คงตัวไม่เปลี่ยนแปลง อันนี้เป็นการกระทำที่ผิดนะเป็นการวางใจที่ผิด เพราะว่ามันสวนทางกับความเป็นจริง เขาเรียกว่ามันฝืนกระแสนะ ฝืนกระแสแห่งเหตุปัจจัยฝืนความจริง ความจริงคือสิ่งทั้งปวงเนี่ยนะ มันก็ต้องเสื่อมต้องดับไป เพราะมัน เป็นตัวทุกข์เพราะมันมีความขัดแย้งกดดันบีบคั้นอยู่ข้างใน หรือเพราะเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้องเนี่ยมัน ต่อสู้ขัดแย้งกัน ถ้าเราไปอยาก ให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะ เราก็จะทุกข์เพราะว่ามันจะไม่เป็นไปอย่างที่อยาก ถ้าเราไปยึดว่าเนี่ยมันต้องเที่ยงมันต้องสุขนะ อย่างเช่นไปยึดว่าร่างกายเนี่ยมันต้องเที่ยงนะ มันต้องไม่แก่นะ มันต้องเต่งตึงมันต้องมี กำลังวังชาอยู่เสมอนะอันเนี้ย อันนี้ผิดละ ไม่ได้ผิดศีลนะ แต่มันผิดธรรมคือผิดความจริง สวนทางความจริง ถ้าเราไปยึดว่ามันต้องสุขเนี่ยนะอันนี้ก็ผิดละ ไม่ใช่ผิดศีลนะแต่ผิดธรรม เพราะว่า แค่นั่งเนี่ยประเดี๋ยวเดียวนี่ก็เมื่อยแล้วนะ ไอ้ความเมื่อยเนี่ยความปวดมันสอนว่า นะสังขารเนี่ยไม่ใช่สุขนะ สังขารร่างกายเนี่ยมันทุกข์ ที่ว่าความทุกข์อย่างเอาแล้วเนี่ยคือตรงนี้แหละนะ นั่งไปสักพักเดี๋ยวอ้าวความทุกข์มันแสดงตัวมาแล้ว ความทุกข์นี่มันก็แสดงตัวตลอดเวลานะแต่ว่า บางทีเราบางช่วงเรามองไม่เห็นไม่สังเกต ต้องใช้เวลานานหน่อยนะความทุกข์มันจึงแสดงตัวออกมาไอ้ความทุกข์ที่ยังอยู่ในตัวเราเนี่ยอย่างที่พูดเมื่อตอนแรกเนี่ย มันแสดงตัวออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปยึดให้ มันเที่ยงให้จะยึดให้มันสุขเนี่ย ไม่ได้ถ้ายึดไปก็ผิด แล้วเกิดอะไรขึ้น ก็เกิดความคับแค้นใจความไม่สบายใจความผิดหวังนะ เกิดอาการตีโพยตีพายทุรนทุรายกระสับกระส่าย นะ เห็น หน้าตาเริ่มนะ แก่ชรามีตีนกามีเหี่ยวย่นผมงอกฟันฟางก็เริ่ม นะโยกคลอนนะ ถ้าเราไม่ไปยึดนะว่ามันต้องเที่ยงว่ามันต้องสุขนะ พอมันเกิดขึ้นเราก็ไม่ทุกข์นะ แต่ที่ทุกข์เพราะอะไรเพราะไปยึดเอาไว้ นะว่ามันต้องเที่ยงว่ามันต้องสุขเพราะอยาก นะให้มัน สวยตลอดเวลา อยากนี่เรียกว่าตัณหานะยึดนี่เรียกอุปาทาน และที่ทำเช่นนั้นเพราะอะไรเพราะมีอวิชชาคือความไม่รู้ ความไม่รู้ว่าสิ่งทั้งปวงเป็นทุกข์นะหรือเป็นตัวทุกข์ ให้ความเจ็บป่วยนี่เป็นเรื่องธรรมดานะ ความแก่เป็นเรื่องธรรมดา แต่ที่ทุกข์ใจก็เพราะอะไรเพราะว่า วางใจไม่ถูกนะ มีโยมคนหนึ่งนะอายุประมาณสักเจ็ดสิบกว่า เป็นนักธุรกิจนะเกี่ยวกับเรื่อง บ้านจัดสรรนะเจ็ดสิบห้าก็ยังทำงานนะทั้งที่รวยมาก ลูกทุกคนนี่ก็ ประสบความสำเร็จในการงานเป็นหมอเป็น นายกเทศมนตรีเนี่ย โยมทำงานหนักจนกระทั่งเป็นโรค พาร์กินสัน มือสั่น เดินไม่ได้ต้องนั่งรถ มาหาอาตมา มาด้วยสีหน้าที่หม่นหมอง คุยกันสักพักหนึ่งโยมก็พูดว่าเนี่ยฉันทำผิดอะไรนะจึงต้องมาเป็นแบบนี้ โยมคงเข้าใจว่าชาติที่แล้วไปทำอะไรมาเนี่ย ชาตินี้จึงเจอวิบากแบบนี้ อาตมาก็ตอบว่าโยมมันทำผิดแน่ จึงเป็นอย่างเงี้ย ผิดข้อแรกคือว่า ไม่เชื่อฟังร่างกายนะร่างกายเนี่ย มันก็เคยเคยส่งสัญญาณไปบอกโยมหลายครั้งแล้วว่าฉันเหนื่อย ขอพักหน่อย โยมก็ไม่ฟังโยมก็ทำงานทำงาน ไม่ฟังเสียงร้องไม่ฟังสัญญาณจากร่างกาย มันอาจจะส่งสัญญาณหนักขึ้นมาเรื่อยๆเช่นอาจจะป่วยเป็นหวัดบ้าง เป็นนั่นเป็นนี่บ้าง เป็นสัญญาณเตือนโยมก็ยังไม่หยุดอีกโยมยังทำงาน นอนก็ไม่พอพักผ่อนก็ ไม่เพียงพอ นะ สุดท้ายมันก็เลย นะทรุดนะป่วยเป็นพาร์กินสันมือสั่น พูดไม่ค่อยชัด ผิดข้อแรกนะคือไม่เชื่อฟังร่างกายนะ ใช้ร่างกาย สมบุกสมบันเกินไป ไม่ใช่เฉพาะคนจนนะที่ใช้ร่างกายสมบุกสมบันเนี่ยคนรวยเนี่ยก็ทำอย่างนั้นเยอะ เพราะว่า อาจจะอยากรวยหรือเพราะอะไรก็แล้วแต่ ข้อที่สองนะโยมเนี่ยไม่ได้ป่วยอย่างเดียวนะไม่ได้ป่วยกายอย่างเดียวนะโยมป่วยใจด้วยมีความทุกข์ใจความทุกข์ใจเกิดจากการที่โยมเนี่ยทำผิดข้อที่สอง ก็คือ ไปอยากหรือไปยึด ในร่างกายนี้ เช่นยึดว่าร่างกายนี้มันต้องเที่ยงมันต้องสุข อยากให้ร่างกายนี้มีกำลังวังชามีสุขภาพดีเสมอ อันนี้เป็นความอยากความยึดที่มัน ผิด หมายความว่ามันสวนทางความเป็นจริง มันเป็นการฝืนกระแสความจริง ถ้าโยมเนี่ยวางใจถูกนะ จะไม่มีความทุกข์ใจ แม้ว่าร่างกายจะป่วย เพราะว่ารู้ว่าอมเป็นธรรมดา นะ ร่างกายถึงวันหนึ่งก็ต้องเสื่อมไปต้องป่วยต้องชรา แต่นิโยมเนี่ยวางใจผิด นะ คาดหวัง สวนทางความเป็นจริงฝืนกระแส เหมือนกับฝืนกระแสน้ำเชี่ยวนะมันก็ต้องถูกน้ำพัดพาไป อันนี้เราทำผิดนะเพราะไม่เข้าใจเรื่องทุกข์นะ เข้าใจเรื่องทุกข์เนี่ย ไม่ใช่เฉพาะว่า เกิดเป็นทุกข์แก่เป็นทุกข์ป่วยเป็นทุกข์ตายเป็นทุกข์ แต่เข้าใจกระทั่งว่า ขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์หรือว่าทุกสิ่งเป็นตัวทุกข์ ไม่ว่าร่างกายของเราทรัพย์สมบัติของเราหรือแม้แต่จิตใจความนึกคิดความจำ แต่ก่อนเคยพูดได้เดี๋ยวนี้ก็พูดไม่ค่อยชัด แต่ก่อนคิดอะไรได้ว่องไว สัญญาทำงานดีแต่ตอนหลังเนี่ยสัญญาก็เริ่มแย่เนี่ยโดยเฉพาะ เนี่ยโยมเนี่ยถ้าไม่หยุดนะอาจจะเป็นอัลไซเมอร์นะพอเป็นอัลไซเมอร์แล้ว ความจำก็เลอะเลือนแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเรา เข้าใจเรื่องทุกข์เอาไว้ดีๆนะมันจะได้เกี่ยวข้อง กับสิ่งทั้งปวงอย่างถูกต้อง เช่นเมื่อรู้ว่าสิ่งทั้งหลายเนี่ย มันเป็นตัวทุกข์เราก็ไม่ยึดนะ เพราะถ้าเราไปยึดมันนะ ทุกข์ก็จะเกิดกับเรา แต่ถ้าเราไม่ยึด มันเสื่อมไป ใจเราไม่ คับแค้นนะไม่เป็นทุกข์ด้วย ให้ความทุกข์มันหยุด ตรงที่ สรรพสิ่งทั้งปวงแต่ไม่ลามมาถึงตัวเรา แต่ถ้าเราไปคว้า นะถ่านก้อนแดงๆเมื่อไหร่นะ มันไม่ใช่ถ่านที่ที่ทุกข์นะเราก็จะทุกข์ด้วยนะเพราะถูก ถ่านเนี่ยมันลวกเอาเผาเอาแต่ถ้าเราไม่ไปยึดมันนะมันจะไหม้ก็ไหม้ไปนะแต่ว่าเราก็ ไม่เป็นอะไร นะเพราะนั้นเนี่ยวางใจให้ถูกเกี่ยวข้องกับสิ่งทั้งปวงนะ ให้ถูกเนี่ย เราก็จะไม่ทุกข์นะแม้ว่า สิ่งทั้งปวงจะเป็นตัวทุกข์ก็ตามคำว่าเรานี่หมายถึงจิตใจนะ ส่วนร่างกายมันก็ต้องทุกข์ไปตามสภาพของมัน เช้านี้พูดกันเท่านี้